นะครับ ตอนนี้ก็เตะเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าตีแผลกระเดือกกับตานะครับ นี่ก็เข้าตาไก่ตัวนั้นบอดนะครับ อันสอง น้องก็เลยจับจับยอมครับ สงสารตัวโน้น มันเข้าตาครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้กันนะ เพราะว่า ไม่มีใครถ่ายกันเลย เช็ดไก่กัน เตะนวมหลายคู่วันนี้ เลยจะยืนดูกันนะครับ วันนี้ตีแผลกระเดือกครับ กับตา บอดข้างซ้าย ก็เลยพากันจับ น้องมันก็จับยอม ตีดีนะครับ ออกแข้งดีครับตัวนี้ นี่ก็โดน ขายถอยเป็นเยอะหน่อยนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นไก่เชิงตัวนู้น น่าเสียดายฮะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ตัวนี้เป็นไก่ตอใหญ่ครับ แทงตอดีครับ ขึ้นแต่ละดอกนี่ก็บอกว่าตอล้วนๆนะครับ ตอนแรกก็กลัวตัวนี้สู้ไม่เต็มอันนะครับ แต่สุดท้ายก็อันสองเข้าไปเหลือประมาณสิบกว่านาทีนะครับ เข้าตาพอดีเลย ตัวนู้นก็ตีดีนะครับ พอดีเข้าตาก็เลยจับกัน น้องยอมจับ เดี๋ยวให้ไปดูคู่ต่อสู้นะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ผมก็ปล่อยนะครับ เดินสามอันสบายเลยตัวนี้ อืม สรุปแล้วเข้าข้างซ้ายครับนี่นะครับ เรียบร้อยเลย อันนี้ก็เจ็บคอนะครับ ตัวนี้โดนแผลคอเยอะกระเดือก ข้างขวายังปกติดูข้างซ้ายครับ เลือดข้างเลยนะครับ ก็เลยจับยอม แต่ตัวนั้นมันใช้ตอแทงเดียวนะครับ กระเดือก มันตีแค่สองแผลเนี่ยกระเดือกกับตาเนี่ย เพราะว่าผมว่าไปเตะข้างนอกมาสองอันแล้วผมก็เห็นมันตีในแผลเนี่ย วันนี้เตะพัตเตอร์ครับลองสักหลาดอย่างดีทั้งคู่ครับ ตัวนี้ตีแรง ขายทอยตีเจ็บ ชอบตัวนั้นผมก็ปล่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เมียเจ้าหยกก็ไข่แล้วครับได้สองใบแล้วนะครับ สายเลือดโกเซนฟาร์มร้อยครับ ก็มารอลุ้นลูกเจ้าหยกว่าจะจ่ายลูกเก่งเหมือนพ่อไหมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ